ถือว่าโอเคครับปลากระแยงนะปลากระแยงเดือด โอ้จุดจุดจุด จึกโอ้ จึกโอ้ มาไป จึกโอ้ จึกโอ้ โอ้ ไป โอ้โอ้ จึกโอ้ จุ๊บ กาเลยครับ โอ้โหเสือโอ้คูเลยครับเห็นไหมครับเรียกเอาตัวแม่ จุ๊บ จึกเข้าไป สวยๆครับไป เลยเลยไปเลยไปเลย <laughs> อยู่สั่งมัง เอาปลาไหลก็พอดี <laughs> ดีเอาไปพันแป้วฮอต ไป ไป โอ้ย สวัสดีครับผม อยู่กับเฮาลูกน้ำปาวครับผม มื้อนี้15มาเตะปลานะครับผม กับทีมงานครับอยู่กับเสียหอดครับผม นี่เสียหอดครับ หัวแป้วครับ ข้างหน้าแล้วเนาะ กับบรรยากาศครับน้ำเอื้อขึ้นสูงครับโอ้บรรยากาศ เดี๋ยวมารอลุ้นครับบักแรงครับ ดอนหมวยนะครับผม โอ้น้ำมันกลางดังกันเห็นไหม เดี๋ยวขึ้นอยู่เนาะตาเนาะ
แอน
ครับผมอยู่บ้านไหนเนาะนี่
ดงเข่งดงเข่ง
ดงเข่งโอ้ผมก็อยู่ทางบ้านหาดคำใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ ครับ
วิ่งบอก หวยบ้านพี่น้องตัวนี้
<laughs> นี่ครับพาเพิ่นกันนี่ครับ ไต่ครับไต่เรื่องเหี้ย
บอกกับมาไก่ที่บ่ค่อยเดิน
เส้นแบวว่างในเส้นแบว
คือบ่บุมือนี่
เฮ้ยคือเอาบูนี่คำบอกเซียนมันครับ เป็นไงพ่อ
เออคืออยู่หลาคืออยู่นี่จะขึ้นอยู่ป่านั่น
ครับ
อากาศดีอากาศดี
ครับผม
เอออากาศดีไปจะขึ้นอยู่
มงว่ามันสิคักอยู่ดอกฝนตกคักเลย
แมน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 
โอ้นี่ไปไทยครับ
มีแต่ปลาได้มา
ครับไป
ปลาอยู่ทางคุณต้องบ่ไหล
อ๋อครับคุณครับสองทางแดงครับ
เออ
พ่อว่าเดี๋ยวเต็มกันจังเมียมันว่า
แมนแมนแมนเต็มขึ้นเบี้ยบ่ได้ดอกหลาย
ครับผม
ลงทุนหลาย
ลงทุนหลาย
มันลงขึ้นหลายลงขึ้นหลายมานับกันหลายคนมันลงขึ้นไกลลงขึ้นหลายเห็นมาไกล
ครับผม
เออ
โอ้คุณเนาะเสี่ยม
เฮ้ยเสียหอดเฮา
แล้วพ่อบ้านพ่อบ้าน
ครับ
เป็นไง
ทานครับมื้อนี้
มือนี้เนาะมามือนี้แล้วเนาะมือเสียเฮาสิเอากันนั่นบ่
ครับผม
รอลุ้นกันนะผม
พวกเมียบ่ฮู้จักทางเลยมัน
เอาแล้วครับห้องก็ลงมาแล้วเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะผม ไฟเขาอาจจะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็ ไม่ให้มันแกงเกินไปเนาะเพราะเขามาสักเนาะ จิบโอ้ โอ้มาขาวเลยครับ ตัวเครื่องครับเอ้ยตัวแง่ โอ้ปลาขาวครับ ไป เอาไปปิ้งก่อนครับผม หาเนาะเส้นแรงกันครับจึงขัดสันเนาะ งามงามครับเห็นไหมครับ คือโอ้ เฮ้ย ถือครับอุ้ย ตัวไงโหดครับอุ้ย ถืออุ้ย โอ้โห นี่ครับ จิกโอ้ นะครับ สวยเอ้ย โอ้โหโอ้ ดักถือพอดีครับเห็นว่าครับโอ้ปลาเขา โอ้แม่ นี่ครับ ใส่งามเลยครับไปนะครับ อันนี้ทายได้ครับ จึกโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไป ไก่แย่งครับ จุก เฮ้ย อุ้ยบุถือ ไก่แย่งครับ จุก แง่ จึกโอ้ไป เร็ว จุก เงี้ยเงี้ยเงี้ย เห็นนะครับ ไป โอ้ยแย่งแย่งจุ๊บ เงี้ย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  จิกเอา ไป ไปครับครับตัวเถอะจุ๊บ เงี้ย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  จิกเอา ไปต่อ
เสียมเสียม
มาเสียมมาเสียมครับพันหอดครับเอาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เอาแล้วไป ต่อนะหอดเนาะ ไป เกิดเงี้ย จิกเอา ไป นี่โอ้ เกิดเงี้ยครับ เงี้ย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 เอา ไปครับไป โอ้ แต่ครับนี่ตรงนี้ครับ เกิดเงี้ยตัวเครื่อง จิกเอาอุ้ย แม่ใครครับ ไปต่อ กระแยงครับ จิกโอ้ สวยๆครับ ไป เกี่ยวกันครับโอ้ยมาตัวเมียครับเอาเดี๋ยวตัวเมียไปต่อ นี่ครับนี่ครับเห็นเลยครับ จึ๊ก เอามา สวยๆ ไปเก็บ อย่างเงี้ยครับจุ๊บ เงี้ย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  จิกเอา ต่อครับเรื่อยไป ตบกับคู่เห็นว่าครับ จุ๊บอุ้ย โอ้โดนตัวนึงครับเอ้ย สวยๆครับ ไป เห็นตามเหลี่ยมเลยครับผม ตัวนมแท้ จึกเอา เงี้ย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 โอ้ ไป ไปแล้วไปแล้วแกแง่งแง่งจุ๊บอุ้ย โอ้ย คนนี้ครับตัวนึงครับตัวทึกตัวทึกจึ๊ก โอ้ ต่อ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 ไปเร็วหัวเปียวแซง ทันวะทันวะ ทันวะจึ๊ก เงี้ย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  จึ๊กโอ้ ฮะ โอ้เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงครับเลี่ยง จุ๊บโอ้
ปลาดีวะ
สมบ่อยาก กึก เงี้ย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 จึ๊ก จึ๊กโอ้ ไปต่อ จึ๊กอู้ครับนี่ครับโอ้มีคู่แข่งแล้วนี่ครับปลาอยู่บ้านเลยครับ
ดูกุลาทั้ง
หน่วยเมกโอ้นี่ครับ ว่าที่งานหมูน้ำเปล่าครับ นะครับพบกับรอบแรกเนาะ
นี่
หือผ่านเปล่า ขาดสันแต่ก็แง่งเลยนะ เสียงหวาดครับโอ้
มาถึงจมแล้ว
<laughs> ถึงจมแล้วโอ้เสียงหวาดว่าธรรมดาครับ
ตกลงนี่ตัวนึงนี่ใช่ไหม เหยียบ
พี่เดี๋ยวมันมีตัวเถิกเนาะ นี่เขากับพ่อเสียดายครับ กับประมาณนี้เนาะ
ปลาเขยง
บ้ากันยัง หัวแข็งอู้ เต็มของเครื่องของแท้
ดังพูดแล้ว แต่ฝนตกยังจังนัก
โอ้
ด้วย
เครื่องตรงเรือ
โอ้
โอ้กระแยงตัวเครื่อง
เอา
โอ้โหขี่ไล่เว้ย
คนแข็งก็มีทั้งหมด
นี่ครับผมก็โอเคครับ
โอ้
นี่เนาะ
เอาเยอะเลย
นี่ใส่ได้ครับ ไก่แง่งล้วนครับ2-3 โลครับ
เอาน้ำใส่
คนเนี้ยให้ฟืนใส่น้ำเนี้ย นี่ครับ ไปก็ถือว่าโอเคครับผม
คนตกจังมัน
นั่นออกแบบ
รอบแรกแล้วมันคุ้มซักกับปลารถ
ใส่ไหมแน่นี่
สวยๆ โอ้
โอ้ กระแยงตัวเครื่อง โอ้ เมียมาได้แล้วนะเนี่ยเรื่องวัน
ฮะอย่างล้วน
ถือว่าโอเคครับ
ขยง ยังอยู่หุ่นเลยมีป่าอยู่จะมา
เป็นไงท่านเปล่า
สุดยอดครับ
สุดยอดเนาะ
ปลาขยง
ปากกระแยง บ่ปานใดครับยังบ่ทันได้ตามเป้าเนาะ
มันโตกันอยู่
แต่เราก็
ปลาขยงนี่ครับ
ตัวไข่เดียวเนาะเปล่า
เมียนใครครับนี่ มก
หมกเนาะ อย่าหมกใส่หยวกก็ว่าเนาะ
โอ้ยเสียงเด้อ
เอาไม่เสียไว้ดิบ่ได้ดอก
ดีไหม
ไม่เสียเด็กเข้าบ้านนั่นนะ
อู้
เออเอามึงกันทุ่งนั้นแน่น่ะนะ โอ้ โอ้เท่เนี่ยเท่เนี่ย
หลอดตาไปหรอกว่า เอาเป็นปลากระแยง รถหลอดตา เอาเป็นปลากระแยง
โอ้ยที่มันลดลงก็ขวางกูเนี่ย
เอาเป็นปลากระแยงจ้างกับว่าอยู่ตรงแหละ
นี่ของผมครับ นี่ ดูดิขยงขยงเอาขึ้นเหลือน้อยเลย <laughs> ถุงไงใช่ไหม
ย่าเมียเสียงแข็งใส่
ถือว่าโอเคครับ สไลด์เป็นปลากระแยงเนาะเพราะผมคิดว่าจะไปไทยเนาะ กันบ่ขึ้นครับ
ปลากระแยงขึ้นมาเลย
มันติดด่างของแม่ๆก่อน ขึ้นบ่หลายบ่นั่นน่ะอู้บ่ธรรมดาเดินี่3 โลเดินี่ถึงบ่ จักโล
สูสี3 โล
3 โลร้อนบ่
3 โล
แต่ก็แย่งเนาะ
มันจับเอาจังมันอยู่
โอเคครับพ่อก็ เรื่อยๆครับผม รอลุ้นอีกรอบๆเนาะหัวแป๊วเนาะ
มีรุดแล้ว
ไปครับเจอกันเลยครับผม เราไปลุ้นอีกจักรอบครับ
ไงซื้อหนึ่ง
<laughs> ถุงไงซื้อ โอ้ยถุงไปเปล่าเนาะถุงกูนั่น
ใส่เต็มนี้หลายก็
เต็มนี่
มาตัง
เอ้ยวันนี้
มันเปลี่ยนนอก
โอเคครับ จิโก้ มาไป โอ้จุดจุดจุด จิโก้ ไปตัวนึงครับ จิโก้ ไปต่อ นี่ พูดอะ จุ๊บ กาเลยครับ โอ้ยรู้สึก วิ่ง100เมตรชัย ไป นี่ครับอู้คูเลยครับเห็นไหมครับเรียกกับตัวแม่ จุ๊บ จะเข้าไป สวยๆครับไป แย่งแย่ง ตุ๊บ โอ้สือครับ โอ้คุณครับ เอ้ย จุ๊บ ตัวนี้ครับ ไป โอ้นี่ครับ ครับ
<laughs> เที่เขาคำรอบนี้
ถือว่าโอเคนะครับผมนี่ก็ รอบสองหมอแปะห้องกับพอเลยเนาะ
พอเลยครับกลับเลย
เอ้า ปลาดุกตาบอดมาใส่อีกนี่ โอ้ย
ฝีมือเนาะ
ถือว่าโอเคครับปากกระแยงนะปากกระแยงเดือดของเสียหอดกับมี่ครับคุณครับ ของเสียหอดท่านในเท่อีกเนาะ
นี่ลงจากมา
เอ้ยกันดอก ไหน โอ้เสียหอดเก่งเว้ย ในการทุกคนครับเป็นปากกระแยงครับ ยังไงก็ รอลุ้นกันไหมคลิปหน้านะครับผม นี่ก็มือนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม
ติดตาม
จะโลเสียหอดที่ป่ะ
ซีเลยครับ
ซีได้โลเนาะซีโลเนาะ
ครับ
แต่ปากกระแยงครับนี่เขาขัดตกกระแยงเลยเนาะ
สองโล
<laughs> สองเสียหอดมาเอาแม่สั่งดูจักโล
สี่
ซีมัน
เงินหน่อยๆนี่
เอ้ยไม่หน่อยแต่กระแยงเนาะ
เห็นไหม เห็นไหม
เว้ย
มันใหญ่สิเด้ ถุงน้อยนี่เต็มแล้ว
<laughs> ถือว่าโอเคครับเราไว้เจอกันไหมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับผมลูกน้ำเปล่าหัวแป้ว นี่ครับหัวแป้วครับ ยังไงครับ
ฝากติดตามซับตะไคร้
<laughs>
อู้จุ่ม
ใส่น้ำเนี่ย โอเคครับจังไดก็ถือว่าโอเคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์น้ำครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์น้ำเนาะ เห็นไหมครับผมลูกน้ำเปล่าครับสวัสดีครับ
โป่งเสียบ่
เลยเลยไปเลยไปเลย <laughs> อยู่สั่งมังครับ เอาปลาไหลก็บ่ดีเอา <laughs> ดีเอาไปพันไปเอาฮอต เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ย ทุลักทุเลขนาด <laughs>